ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตามกดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะพาท่านผู้ฟังไปเปิดลักษณะปากดึงดูดทรัพย์ตามหลักโหราศาสตร์ โดยคนโบราณเชื่อกันว่าถ้าหากว่าใครมีปากลักษณะดังต่อไปนี้จะช่วยเรียกโชคลาภเงินทองมาให้ ทั้งนี้สำหรับใครที่มีความเชื่อเรื่องของดวงชะตาโหราศาสตร์ ห้ามพลาด เรามาดูกันว่าเก้าลักษณะของปากเรียกทรัพย์ตามหลักโหราศาสตร์มีอะไรบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง ปากสมดุล ในที่นี้หมายถึงริมฝีปากบนและล่างมีขนาดเต็มอิ่มเท่ากัน ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป ปากลักษณะนี้หมายถึงคนที่มีน้ำใจ มีเสน่ห์ และมีเพื่อนที่ดีคอยอยู่เคียงข้าง สอง ปากบางและกว้าง เป็นลักษณะปากของผู้ที่มีอำนาจในการสั่งการ มักเป็นหัวเรือใหญ่ หรือเป็นเจ้าคนนายคน มีลูกน้องบริวารมากมาย คอยอยู่เฝ้ารับใช้ สาม ปากพระจันทร์เสี้ยว คนที่มีปากเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว จะมีลักษณะมุมปากหงายขึ้น ดูเบิกบาน ซึ่งแปลว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ชีวิตมีความสุข มองโลกในแง่ดี ตลกอารมณ์ขัน และกระฉับกระเฉงว่องไว สี่ ปากคว่ำ มุมปากตก แสดงถึงคนที่มีอารมณ์ร้าย ขี้หงุดหงิดใจร้อน และชอบเป็นฝ่ายรับมากกว่าฝ่ายให้ ห้า ปากมีเส้นมาก คนลักษณะนี้จะโชคดีเรื่องบุตร ทำให้ในช่วงบั้นปลายชีวิตจะมีความสุข เนื่องจากมีบุตรที่ดี คอยดูแลเอาใจใส่ หก ปากไม่มีเส้น ตรงกันข้ามคนลักษณะนี้จะอาภัพเรื่องการมีบุตร หากมีลูก ลูกจะเลี้ยงยาก จะเจ็บป่วยง่าย หรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เจ็ด ปากจู เป็นปากของคนดวงอาภัพ มักไม่มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน จึงต้องเหนื่อย พึ่งพาตัวเองเสียมากกว่า แปด ปากไม่มีขอบ เปรียบเหมือนปากแพะ ชีวิตจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับคำพูดของตัวเอง เก้า ปากดำ มักมีปัญหาด้านสุขภาพ เจ็บป่วยบ่อย ดวงตกต่ำอยู่เสมอ พูดดีเป็นสีแก่ปาก เป็นวลีที่เป็นจริง และยังสามารถใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย โง่เฮงปากก็เป็นหนึ่งในแปดของโง่เฮงบนใบหน้า ทีนี้เรามาดูริมฝีปากแบบไหน ที่จะทำให้ชีวิตของเราเหนื่อยตกต่ำ อาภัพ และขี้โรค เราจะพามาดูสี่ลักษณะปากพาจน พร้อมกับวิธีแก้ไข เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีและร่ำรวยขึ้น หนึ่ง ริมฝีปากที่แห้ง หยาบ และลอกเป็นแผ่นๆ ส่งผลให้เป็นคนมักมากในกาม ชีวิตเหน็ดเหนื่อย อาภัพ และขี้โรค สำหรับวิธีแก้ให้ดื่มน้ำมากๆ และทาลิปบาล์มให้ปากชุ่มชื่น สอง ริมฝีปากช้ำ และดำเขียว ส่งผลให้เป็นคนขี้โรค และอายุสั้น สำหรับวิธีแก้ไขให้ทาลิปสติกสีชมพูอ่อนๆ หรือสักริมฝีปากสีชมพู สาม ริมฝีปากมีรอยย่นรอบปาก ส่งผลให้เป็นคนที่อวดดี ดื้อ เครียดง่าย และต้องทำงานหนัก สำหรับวิธีแก้ไข หลังอาบน้ำ นวดริมฝีปากเบาๆ หนึ่งถึงสอง นาทีทุกวัน และ สี่ ริมฝีปากบนหนากว่าล่าง ส่งผลให้เป็นคนมักมากในกาม พูดขวานผ่าซาก และอาภัพคู่ สำหรับวิธีแก้ไข ทาขอบปากล่างหรือสักให้ขอบปากล่างหนาขึ้น หรือการฉีดฟิลเลอร์ให้ขอบปากล่างหนาและอวบอิ่ม ปากถือเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายที่สำคัญต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เราใช้ปากในการขบเคี้ยวอาหาร เราใช้ปากในการพูดคุย ติดต่อสื่อสารกับคนอื่น เราใช้ปากเพื่อประโยชน์หลายๆอย่างมากมาย แต่แม้ว่าปากจะมีคุณอนันต์ ปากนั้นก็มีโทษมหันต์เหมือนกัน โดยเฉพาะการใช้ปากเพื่อพูดคุยเจรจา ถ้าพูดดีก็เป็นสีแก่ปาก แต่ถ้าพูดมากปากก็จะเป็นสี เคยได้ยินสุภาษิตไทยที่บอกว่าปลาหมอตายเพราะปาก ก็บ่งบอกว่าคนที่ปากไม่ดีชอบพูดพล่อยๆ รู้เท่าไม่ถึงการ หรือพูดแสดงความอวดดี จนตัวเองต้องรับเคราะห์ก็เพราะปากของตน ลักษณะของปาก โง่เฮงของปากที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ก็ไม่สำคัญเท่ากับการพูด ทำให้คนรักก็ได้ ทำให้คนเกลียดก็ได้ ทำให้คนเป็นสุขก็ได้ ทำให้คนเป็นทุกข์ก็ได้ ทำให้คนมีกำลังใจก็ได้ ทำให้คนหมดกำลังใจก็ได้ ทำให้คนพูดมีชีวิตอยู่ก็ได้ หรือทำให้คนพูดตายก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วสังคมไทยทุกวันนี้ ถ้าพิจารณาให้ดีๆ ที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆ ในปัจจุบัน สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การพูดการจาที่ไม่ค่อยดีนัก กล่าวคือ ต่างฝ่ายต่างพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สี่อย่างเห็นได้ชัด พูดโดยไม่รู้ว่าเรื่องที่พูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เป็นคำส่อเสียดยุยงให้แตกแยกหรือเปล่า เป็นคำไม่สุภาพหรือเปล่า หรือแม้แต่เป็นคำที่ไม่มีประโยชน์หรือเปล่า ทำให้สังคมเราเป็นทุกข์ ไม่สงบร่มเย็นดังเคย ก็เป็นเพราะการพูดไม่ดีนั่นเอง ดังนั้นก็อยากจะฝากว่าต่อให้ลักษณะหรือโง่เฮงของปากใครไม่ได้เข้าตำราที่ปากจะพารวยหรือพาจน แต่ขอให้คิดสักนิดว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปก็อย่าลืมว่าตายก็เพราะปาก รอดก็เพราะปาก จะรวยหรือจะจนก็เพราะปากเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้เรียบเรียงบทความดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ การให้ข้อคิดคติธรรมเตือนใจ การให้ธรรมะเป็นทาน ก็ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ